แต่ก่อนผมเป็นคนที่ชอบผลัดวันประกันพรุ่ง เสมอ เวลามีความจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมก็จะบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ เดี๋ยวมะรืนนี้ค่อยทำก็จะผลัดวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดก็จะไม่ได้ทำอะไร เวลา เจอปัญหา ต่างๆขึ้นมา ก็จะไม่เคยคิดที่จะแก้ปัญหา ยัง เกิด เศรษฐกิจแย่ เงินเฟ้อ เราก็มักจะคิดว่า เดี๋ยวรัฐบาลก็จะแก้ไข เวลามีสงครามมีอะไรขึ้นมาเราก็คิดว่า เดี๋ยวรัฐบาลจะแก้ไข เวลาคิดถึง ภัยพิบัติต่างๆน้ำแข็งละลายขยะล้นโลก โลกร้อนฤดูกาลแปรปรวน เราก็คาดหวังว่า เดี๋ยวก็จะมีนักวิทยาศาสตร์มาแก้ไข เดี๋ยวก็จะมีประเทศที่รวยแล้วมาแก้ไข มันกลายเป็นนิสัยหนึ่ง ที่ติดตัวผมมายาวนานมาก อาจจะเป็นเพราะว่า ผมดูหนังพวกซูเปอร์ฮีโร่มากเกินไป ก็เลย ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีพลังไม่มีอำนาจเราทำอะไรไม่ได้ เราจะต้องรอซูเปอร์ฮีโร่ เราต้องรอคนที่เก่งคนที่มีเงินคนที่มีอำนาจ มาแก้ไข ความรู้สึกนี้ มันทำให้ผมรู้สึกแย่มาก เวลามองย้อนกลับไปเนี่ย ผมรู้สึกว่า ความภูมิใจในตัวเองมันลดลงอย่างรวดเร็ว มันทำให้ผมไม่มีพลัง ไม่มี ความกระหายความตื่นเต้นที่จะทำอะไรเลย มันเป็นความหดหู่ท้อแท้และสิ้นหวัง ได้แต่รอรอและหวัง แต่ไม่เคยทำอะไร ในที่สุดก็กลายเป็นความรู้สึกผิด รู้สึกผิดที่ทั้งชีวิต เกิดมาเราไม่เคยทำอะไรสำเร็จ ไม่เคยมีอะไรเป็นรูปร่างเป็นตัวตน ไม่เคยทำอะไรเลยมีแต่อ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านหนังสือ ผมรู้สึกว่าผมทำได้แค่นั้น แล้วก็ภาคภูมิใจที่อ่านหนังสือได้เยอะ หลายอย่าง แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมให้เห็นเลย มันเป็นความ รู้สึกต่ำต้อย รู้สึก ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองรู้สึกแย่ นี่คือสิ่งที่ผมเคยเป็นมาก่อน ในที่สุดผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะมันน่าเบื่อมาก แต่ละวันเนี่ยก็จะนั่งรอว่าเมื่อไหร่มันจะค่ำวะ พอนอนกลางคืนก็เมื่อไหร่มันจะสว่าง คืนและวันยาวนานมาก ในชีวิตในอดีตของผม เมื่อเราเบื่อ ทุกอย่างก็จะ เฉื่อยช้ายาวนาน น่าเบื่อ มันเป็นชีวิตที่ไม่น่าอยู่ผมจึงตัดสินใจว่าผมต้องเปลี่ยนมัน เพราะว่า ผมไม่อยากรู้สึกแบบนี้อีก ในที่สุดก็เลยลองฝึกที่จะไม่รอไม่หวัง แต่ลงมือทำ ไม่ใช่เรื่องยาก ที่จะทำ ในการทำไม่ใช่เรื่องยากแต่การตัดสินใจที่จะลงมือทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะเราคุ้นเคยกับ การรอการผัดวันประกันพรุ่งมายาวนานมาก แต่ ก็พยายามไม่หยุดพยายามเป็นเวลายาวนานมาก คิดจะทำอะไร ลงมือทำเลย มันยากในตอนแรกแต่พอทำปุ๊บมันก็ดีขึ้น พอฝึกอย่างนี้นานเข้านานเข้านานเข้า ผมเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองว่า ผมทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะ แต่ละอย่างแต่ละวันเนี่ย มันตื่นเต้นมากว่า อันนั้นก็ทำแล้วอันนี้ก็ทำแล้วอันนี้ก็ทำอันนี้ก็ทำมีอะไรที่จะต้องทำทำทันที และมันก็จบไปจบไปจบไป มันรู้สึกถึงความเบา ความสบาย มันรู้สึกถึงผลงานที่มันเกิดขึ้น มันมีรูปธรรมที่ เป็นจริงให้เห็นมากขึ้น เรื่อยๆ ก็ทำให้ตื่นเต้นทำให้สนุก ในขณะเดียวกัน ความภาคภูมิใจก็เพิ่มขึ้น ความมั่นใจในตัวเองก็สูงขึ้น เพราะเราได้ทำได้เห็นได้ เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมา จากนั้นเราก็จะพบว่า คืนวัน สั้นลง บางครั้งก็รู้สึกว่าทำไมมันค่ำเร็วจังเลย ยังไม่ทันอะไรเลยทำอะไรยังไม่เสร็จเลยมันค่ำแล้ว ทำไมเวลามันไปเร็วเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้น เมื่อฝึก ที่จะทำมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันทำให้เกิดพฤติกรรมใหม่ ที่ไม่รอไม่หวัง เวลาเราอ่านข่าวเรื่องเงินเฟ้อเรื่องเศรษฐกิจแย่ เราก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องรอให้รัฐบาลมาแก้ไข จะไปพึ่งมันทำไม ก็ปลูกกินเอง ทำเองทำเอง ไม่มีเงินเราต้องอยู่ได้ถ้ามีเงินมันก็สบายก็โอเคแต่ไม่มีเงินเราต้องอยู่ได้เงินจะเฟ้อเงินจะพังช่างหัวมัน เราดูข่าวเรื่อง อากาศแปรปรวนเรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรต่างๆเราก็จะไปรออะไรได้ก็ปลูกผักวันนี้เลยปลูกต้นไม้วันนี้ทำมันวันนี้เลย ขยะ พิษสารพิษพลาสติกล้นโลก เราดู ข่าวแล้วก็จะเศร้าหดหู่เฉยๆไม่ได้เราจะต้องลดการใช้มันวันนี้ ซื้อของน้อยลง ทำอาหารกินเองมากขึ้นปลูกผักมากขึ้นลดการใช้จ่าย ลง เพื่อที่จะลดแพคเกจจิ้งลดหีบห่อทั้งหลายลง ก็เริ่มเห็นว่า มันทำให้เรามีความหวัง มีความตื่นเต้น ในการมีชีวิตอยู่มากขึ้น แม้ว่าสิ่งต่างๆในโลก มันจะ วิ่งไปสู่ ความล่มสลายมันเดินหน้าไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายมากขึ้น แต่ในขณะที่เรากำลังทำสิ่งที่ตรงกันข้ามอยู่ เรารู้สึกว่า เราไม่ได้ยอมแพ้ เรากำลังทำเรากำลังแก้ไข ตามฐานะและกำลังของเรา เราทำสุดความสามารถ แค่นี้แหละก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้น ในใจเล็กๆและก็เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเกิดความ ภาคภูมิใจเกิดความพอใจ แล้วก็ทำให้เห็นว่า โลกนี้แม้ว่าหลายๆคนจะมองว่า มันหดหู่มันเศร้า มันเลวร้ายมันกำลังร้อนและอุขึ้น แต่เรากลับเห็นว่า ที่เล็กๆของเราก็เริ่มเย็นขึ้นนะ น้ำของเราก็เริ่มสะอาดขึ้นนะอาหารเราก็เริ่มดีขึ้นนะเราเริ่มได้กินอะไรดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลง จากการลงมือทำ การลงมือทำ ทำวันนี้ ทำตอนนี้ คือสิ่งที่ เปลี่ยนชีวิตผมอย่างมาก เปลี่ยน แบบหน้ามือเป็นหลังมือ วันนี้ผมไม่รู้สึกหดหู่ ไม่รู้สึกท้อแท้ ไม่รู้สึกด้อย ไม่รู้สึกผิด หลายๆคนรู้สึก ผิด ผมเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน ผมเข้าใจ อย่างฝรั่งเขาจะใช้คำว่า guilty เขาจะรู้สึกผิดมาก ผิดตลอดเวลา เพราะอะไร เพราะเขาไม่รู้สึกว่า เขาได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ที่ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจ คนตะวันตกจะรู้สึกอย่างนี้เยอะขึ้น ผมก็รู้สึกอย่างนั้นในอดีต แต่วันนี้ผมเปลี่ยนไป ผมรู้สึกดีนะ รู้สึกดี เพราะ ผมได้ทำได้เห็นรูปธรรม ลงมือทำ คือคำตอบ ในวันนี้ครับ